สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะพาพี่น้องตามรอยพ่อใหญ่ครับ พ่อใหญ่ได้เข้ามาหากินในหมู่บ้านนะครับ ในหมู่บ้านของเมื่อคืนนี้นะครับ ที่ป่าอ้อยผมเงียบนะครับ ไม่มีเสียงไม่มีอะไรผ่านมานะครับ ก็เลยเข้ามาดูว่าเมื่อคืนเขามีอะไรกันนะครับ ในหมู่บ้านเสียงประทัดดังยิ่งกว่าสนามรบครับ เมื่อคืนนี้ครับ ช้างเข้าหมู่บ้านครับ เข้าหมู่บ้านทางด้านทิศใต้ของหมู่บ้านนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมได้มาถ่ายอยู่ที่บ้านของคุณครูใหม่นะครับ ของคุณครูใหม่ คุณครูใหม่นี่ก็เป็น FC ผมคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็เลยวันนี้ผมได้เข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ คือผมมาเห็นตามรอยพ่อใหญ่มา ผมก็มาเห็นรอยพ่อใหญ่อยู่ข้างในเนี่ยครับ อยู่ข้างในสวนของคุณครูใหม่นะครับ ก็เลยได้แวะเข้ามาทำคลิปให้พี่น้องได้เห็นกันนะครับ ก็เลยไม่ได้ขออนุญาตจากคุณครูเขาครับ ยังไงก็ขออนุญาตด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้อง FC ไปดูว่าบ้านคุณครูใหม่เนี่ยเขาทำอยู่ติดป่าเหมือนป่าอ้อยผม แล้วเขาอยู่ยังไงครับ ถ้าบ้านเขาทำเสร็จ เขาจะเดือดร้อนขนาดไหนนะครับ เขาจะมีวิธีป้องกันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมว่างๆผมจะพามานั่งคุยกับคุณครูดูว่า คุณครูถ้าบ้านเสร็จมาอยู่ตรงนี้ แล้วจะมีความรู้สึกอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันครับ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวไปดูว่าร่องรอยของพ่อใหญ่นะครับ มาถึงไหนนะครับ ดูกันครับ เมื่อคืนพ่อใหญ่ได้มาที่สวนพอดีนะครับ สวนของครูใหม่นะครับ ได้เดินเข้ามา เดินมาอยู่ตรงหน้าสวนครับ มาจากทางในหมู่บ้านนะครับ มาจากทางหมู่บ้านนะครับ ตรงนั้นคือหมู่บ้านนะครับ มาจากทางหมู่บ้านเดินเข้ามาในสวนครับ นี่รอยมาหักกินของนะครับ นี่ครับ ก็มีรอยเดินเข้ามาเลยครับ นี่ครับ เดินไปตรงนี้ครับ ก็ขึ้นไปตรงนี้ครับ ตรงที่เขาถมใหม่นี่ครับ ตรงนี้ก็มีร่องรอยนะครับ มีร่องรอยกัดหรือเปล่าครับ นี่ครับ เดินขึ้นมาตรงนี้ครับ นก เดินขึ้นมาตรงนี้ครับ ก็มากินนี่ครับ ต้นหมาก แล้วก็มาเล่นถุงแกบครับ เล่นถุงแกบตรงบ้านคุณครูใหม่นะครับ นี่ครับ นี่บ้านคุณครูใหม่ครับ นี่ก็คือห้างนั่งเล่นของบ้านคุณครูครับ บ้านคุณครูเป็นบ้านสวนครับ ติดกับป่าดงดิบเลยนะครับ เหมือนทุ่งนาผมเลยนะครับ นี่ครับ รอยช้าง รอยพ่อใหญ่เดินมา ก็นี่ครับ ยังมีรอยมาถึงนี่อยู่ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับลอยมาถึงนี่ครับ หน้าบ้านเลยนะครับ ลอยมาหน้าบ้านเลยนะครับ นี่ครับ มาวนเวียนอยู่ตรงหน้าบ้านนี่ครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปดูด้านหลังของบ้านคุณครูครับ ขออนุญาตคุณครูนะครับ นี่คือกระถาง ต้นไม้ของคุณครูครับ ก็มันได้มาดึงล้มไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านมาเห็นหรือเปล่านะครับ เพราะว่า คุณครูแกกำลังสร้างบ้านครับ ยังไม่เสร็จดีนะครับ ก็แกก็ได้มาทำสวนทำอะไรที่นี่ครับ เดี๋ยวก็คือสวนของคุณครูใหม่ครับ เดี๋ยวไปดูรอยช้างกันครับว่า นี่ครับก็ยังมีรอย เหยียบหญ้าครับเป็นเปียกๆมาอยู่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็เห็นรอยอยู่นะครับ นี่ครับ นี่ครับมาหลังบ้านเลยครับ นี่ครับนี่ก็คือบ้านคุณครูครับ ก็ได้เข้ามาหลังบ้านคุณครูนี่แหละครับ นี่คือสวนของคุณครูครับ ไม่รู้มาถึงตรงนี้แล้ววนกลับหรือเปล่านะครับนะ นี่ครับก็เดินมานี่ครับนี่ครับ มาหลังบ้านเลยครับ ตรงนี้เป็นดินโหลมครับ เป็นดินโหลม น่าจะเป็นดินที่ถมใหม่นะครับ ตรงนี้ครับพ่อใหญ่ก็เดินมาหลังบ้านของคุณครูเลยครับ นี่ครับ หลังบ้านของคุณครู บ้านหลังนี้ครับ มาประจำครับ นี่ก็เป็นป่าดงดิบ คูกันช้างนะครับ ตรงนั้นเป็นคูกันช้าง ระหว่างหลังบ้านคุณครู ที่เป็นคูกันช้างเนี่ยครับ จะมีระยะทางที่พ่อใหญ่เขาเดินข้าม ได้ง่ายครับ ระหว่างติดกับหมู่บ้านนี้พ่อใหญ่จะข้ามได้ง่ายนะครับ ครับ ตอนนี้ผม ได้ตามมาดูรอยพ่อใหญ่นะครับ ทาง ด้านหลังของหมู่บ้านนะครับ ทางด้านทางทิศตะวันตกของหมู่บ้านนะครับ ผมก็ได้ เดินมาตามดูว่า พ่อใหญ่ได้มากินหากินแถวนี้ไหมนะครับ ก็ได้มาเจอครับ ก็ได้มาเจอร่องรอยครับ ร่องรอยของเมื่อคืนนี้ครับ นี่ครับ นี่ก็คือหลังบ้านของคุณครูใหม่นะครับ ที่ผม เลยจะพาพี่น้องเดินไปดูหน้าบ้านด้วยว่า มีช้างไปทางด้านหน้าบ้านของคุณครูหรือเปล่านะครับ ถ้าไปด้านนู้นก็คือหากิน ตามชานหมู่บ้านออกไปเลยครับ ทางด้านนู้นครับ นี่ก็คือ ทางลงนะครับ ทางลงมีทั้งลงทั้งขึ้นนะครับ มีรอย อันนี้คือรอย ลงไปครับ รอยลงไป แต่อันนี้เป็นรอยขึ้นมาครับ ก็มีรอยเห็นรอยเล็บหันขึ้นมาทางนี้อยู่นะครับ ครับ นี่ครับ จะเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่าหรือว่า มาสองตัวนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นช้างสองตัวครับ เพราะว่าดูรอยเท้าของเขาแล้ว มันคนละขนาดกันครับ นี่ครับก็มีรอยเดินแบบนี้ครับ เดินวนเวียนครับวนเวียนกลับไปกลับมา นี่ครับ รอย ตัวนี้จะกลม รอยเล็บใหญ่กลมครับ แล้วจะมีอีกตัวหนึ่งรอยจะเรียวๆครับ นี่ครับ นี่ครับร่องรอยที่เขา อันนี้เป็นร่องรอยที่ลงไปเลยนะครับ ลงไปเลย ชันนะครับ ลึกชัน แต่ลงไปได้ครับ ก็ลงไปเดินอยู่ตามคูนู่นนะครับ ขึ้นไปฝั่งนู้นครับ เข้าไปในป่าครับ นี่ครับร่องรอยที่เดินตามคู ตามร่องกันช้างครับ นี่ครับ ก็หลังจากที่ ไปเข้าป่ามันติดกับป่าอ้อยผม คืนนั้นนะครับ หลังจากนั้นก็ได้มา หากินฝั่งทางด้านนี้นะครับ ทางด้าน ของหมู่บ้านนะครับ หากินฝั่งทางด้านของหมู่บ้านก็ได้ เข้าไปกิน ตาม ชานหมู่บ้านออกไปนี่แหละครับ แต่ชาวบ้านก็บางคนก็รู้บางคนก็ไม่รู้ครับ ผมได้ยินเสียงจุดประทัดฝั่งทางนี้ครับ ได้ยินเสียงจุดประทัดฝั่งทางนี้ก็เลย มาดูว่า พ่อใหญ่ได้มาหากิน ฝั่งทางด้านนี้หรือเปล่าครับ ก็ได้มาเห็นจริงๆครับ เห็นร่องรอยของพ่อใหญ่ เข้ามากิน หากินในหมู่บ้านครับ เดี๋ยวจะไปดูกันว่าพ่อใหญ่มา ถึงไหนนะครับ เข้าไปในหมู่บ้านไปกิน มะม่วงเข้าไปถึงป่ามะม่วงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตรงนั้นจะเป็นป่ามะม่วงครับ ป่ามะม่วงหลาย สิบไร่นะครับ เขา ปลูกไว้ก็มีผลผลิต ไปแล้วด้วยนะครับ แต่ถ้าพ่อใหญ่ได้เข้าไปกินนะครับ ก็จะติดครับ ติดแล้วก็จะเข้าไปกินอยู่เรื่อยๆครับ นี่ครับร่องรอย ก็ได้มาเจอรอยพ่อใหญ่ครับ เข้ามากิน มะม่วงครับ ในป่ามะม่วงนี่นะครับ เข้ามากินมะม่วงในป่ามะม่วงครับนี่เจ้าของเขาก็อยู่นะครับ ก็ได้มาจากทางนี้ครับ นี่ครับ น่าจะเป็นช้างสองตัวครับ น่าจะเป็นช้างสองตัวนะครับรอยเดิน เดี๋ยวดูดีๆก่อนนะครับ ตัวเดียวครับแต่เป็นรอยทั้งไปทั้งกลับครับ ตัวเดียว ครับมาทางป่าปามนะครับมาทางป่าปามทางด้าน บ่อขยะ นะครับบ่อขยะ ของบ้านหนองเสม็ดนะครับ นี่ครับขึ้นมาจากป่าปามครับ นี่ก็เป็นป่ามะม่วงครับ นี่ก็เป็นหมู่บ้านนะครับ นี่ก็คือหมู่บ้าน ลงไป หน่อยหนึ่งก็เป็นหมู่บ้านแล้วครับมองเห็นหลังคาอยู่นะครับ ก็ออกมาตรงนี้แหละครับเมื่อคืน นี่ครับ มันน่าจะเป็นสองตัวนะครับผม เพราะว่าใช่ครับใช่จริงๆครับสองตัวครับ นี่ครับ รอยตัวใหญ่มาตรงนี้ครับ ใช่สองตัวที่ไปหาผมแน่นอนครับ ตัวใหญ่มาตรงนี้ครับ นี่ครับรอยเขาออกมาจากด้าน นี้แหละครับด้าน ตะวันตกของหมู่บ้านนะครับ รอยออกมาจากทางด้านนี้นะครับ นี่ครับ เป็นช้างสองตัวที่ เข้าไปหาผมที่ได้ไล่กันคืนเมื่อคืนนั้นแหละครับ ดูร่องรอยแล้วน่าจะเป็นสองตัวครับเพราะว่า รอยมันคนละอย่างกันครับกับตรงนี้ครับ นี่จะรอยเล็กกว่าตัวนั้นนะครับ นี่แหละครับปัญหาของ ชาวบ้านครับ นี่ครับสังเกตตรงนี้ครับมันรอยคนละตัวครับ นี่ครับ รอยคนละตัวครับ ตัวนี้จะรอยเป็นกลมๆครับ ตัวนี้จะรอยเรียวๆหน่อยนะครับ สองตัวครับ เข้ามากินมะม่วงครับมะม่วงเขากำลัง ได้ผลผลิตนะครับ เห็นเขาเก็บขายกันอยู่นะครับเห็นเขาเก็บส่งตลาดกันอยู่ ก็ได้เข้ามากินมะม่วงครับ ถ้าได้กินแล้วก็ติดครับ ก็จะมาอยู่บ่อยๆครับมาอยู่เรื่อยๆนะครับ นี่ครับ สองตัวแน่นอนเพราะว่าออกตรงนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็เดิน หักมันตรงนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอตรงไหนอีกจะถ่ายให้พี่น้อง FC ได้ดูอีกนะครับ ก็เป็นปัญหาของชุมชนของหมู่บ้านแหละครับ ครับ เดินตามถนนยืนอยู่ตรงนี้นานอยู่ครับ ยืนอยู่ตรงนี้นานอยู่ ก็เข้าไปป่ามะม่วงเขา จะไปถึงไหนไม่รู้นะครับ แต่เมื่อคืนไม่ได้ไปหาผมครับ โอเคครับ เดี๋ยวมียังไง เดี๋ยวผมจะถ่ายให้พี่น้อง FC ได้ดูอีกนะครับ ขอบคุณครับ